ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับก็แนวโน้ม ทองคำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ จนถึงวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ นะครับ เอาที่ระดับของสัปดาห์นะดูที่แท่งสัปดาห์นะเข้ามาที่ time frame week นะเพื่อคนใหม่นะครับเพื่อมือใหม่หรือจะต้องการศึกษาเนี่ยจะได้ฝึกคำนวณไปด้วยกันนะครับเป็นวิธีการทำโซนไปด้วยกันระดับสัปดาห์นะอันดับแรกมาที่ คลิกมาที่ ดับเบิลยู หนึ่ง นะ time frame ดับเบิลยู หนึ่ง นี่เองนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ทำ ทำระดับแนวรับแนวต้าน โดยประมาณไว้นะครับไปที่ Indicator Zigzag ด้านซ้ายมือนะครับส่วนหนึ่งของ Indicator Zigzag นะครับ ดึง Zigzag เข้ามา double click เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนสีนิดนึงนะครับเปลี่ยนสีให้เป็นสีเทาๆเพื่อจะได้ไม่ไม่แสบตานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของแนวรับแนวต้านที่เป็นระดับซิกแซกนะครับเป็น indicator ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะมาดูที่แท่ง มาโฟกัสที่แท่ง ดับเบิลยู หนึ่ง ที่ผ่านมาก็คือแท่ง week ที่ผ่านมาก็จะเป็นแท่งลักษณะปิดกิน pin bar นะยังเป็น inside bar ของ สัปดาห์ก่อนหน้านะครับอันนี้มันติดช่วงสัปดาห์ช่วงสัปดาห์ของคริสต์มาสนะครับก็เลยกราฟหยุดไปก่อน ในช่วงช่วงวันศุกร์นะครับตามเวลาของโซนประเทศไทยนะครับตามเวลาประเทศไทย ยังอยู่ใน inside zone อยู่ของแท่งเดิมมันตามหลักเกณฑ์ที่เราจะมาดูนะครับวิธีการดูเนี่ย ระบบเทรด following เนี่ย แท่งก่อนหน้าแท่ง week เนี่ยจะเป็นลักษณะของกินล่างกินบนอยู่อย่างนี้นะครับให้ เขาเรียกว่าเราคาดเดาไว้ก่อนว่ามันจะเป็นลักษณะของถ้า สัปดาห์ต่อไปก็จะมีการทำเบรกนะครับทำ break zone ตอนนี้อยู่ inside zone อยู่เรามาทำกรอบนะครับทำเป็นกรอบเส้นแนวรับแนวต้านก่อนนะที่แนวต้านเนี่ยก็ที่หนึ่งแปดหนึ่งสามนะครับจำตัวเลขด้านท้ายนะครับ ตัวเลขด้านท้ายนะหนึ่งแปดหนึ่ง หนึ่งแปดหนึ่งสี่นะประมาณนี้นะครับแล้วก็มาดู แนวรับด้านล่างของแท่งก่อนหน้านะครับก็จะเป็น หนึ่ง หนึ่งเจ็ดห้าสองถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับ inside zone นี้แต่ว่าปิดสองแท่งเนี่ยนะครับก็ให้ดูแท่งที่มันยาวกว่าแล้วกันนะครับนับไส้เทียนด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ อ่าอันนี้จะเป็น inside zone ก็มีโอกาสจะเบรกขึ้นหรือว่ามีการย่อตัวอยู่ในนี้นะครับก็เข้าไปที่นะครับต่อขั้นต่อไปเข้าไปที่ เอช สี่ เพื่อไปทำโซนดูนะครับก็จะเป็นเป็นลักษณะของ period เอช สี่ แบบนี้นะครับอ่าเราจะได้ period period แรกนะ period บนนะครับ period บนเนี่ย เราทำอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็น เป็นเส้นสีสีน้ำเงินกันแล้วกันนะครับขอเปลี่ยนเส้นสีน้ำเงินนิดนึงเพื่อให้ดูระดับ ของ period เอช สี่ นะครับเนี่ย เอช สี่ ทั้งหมดนะครับ ในแนวขาขึ้นเนี่ยจะมี period เอช สี่ เป็นสองชั้นแบบนี้นะครับโดยที่เราจะเน้นไปที่ period อ่า period ของ master นะ period ยาวนะครับ ทำโซนไว้นะครับทำเป็นโซนแนวรับเป็นโซนนะ การเทรดจริงๆระดับ week เนี่ยเทรดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะยาวนะครับสำหรับในกลุ่มนะในสอนไปในกลุ่มก็มันจะยาวนิดนึง เราต้องเทรดระดับ day ที่สั้นกว่าแต่ว่าเราทำโซนเป็น เป็นลักษณะของแนวรับแนวต้านไว้นะครับเพื่อเราจะได้ คอยระวังนะครับคอยระวังในการที่เราเทรดที่สั้นกว่า ทำเป็นโซนไว้ก็คือวิธีการก็เอา Fibo มาใช้ Fibo สองตัวนะครับ ทาบซ้อนกันแบบนี้นะครับ ไปดูแนวรับแนวต้านจะเป็นตัวเลข ทางด้าน ด้านท้ายนะครับตัวนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีขาวเพื่อให้มันเป็นระดับโซนอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นเป็นแท่ง wick เป็นแท่ง wick แท่ง wick ที่สุดท้ายนะครับเป็นแท่ง wick สุดท้ายนะครับระดับของกลุ่ม period เอช สี่ นี่ก็คือแท่ง wick แท่งสุดท้ายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวโค้ชลองเอาเอาเส้นนี้ออกนะเราจะเห็นเป็นแท่งนะครับ แท่ง wick เพื่อนๆมือใหม่นะครับเพื่อการศึกษาเนี่ยจะได้ดูไปด้วยกันนะครับ ที่การเห็นไหมจะเป็นเส้นฐานอยู่ที่เส้นสีขาวที่เส้นราคาที่หนึ่งเจ็ดแปดสี่นะแล้วก็เส้น แนวต้านนะแนวต้านข้างบนเนี่ยจะแนวต้านก็คือหนึ่งแปดหนึ่งสี่เนี่ยเนี่ยเราจะต้องมาใช้นะสองเส้นเนี่ยนะครับ ดังนั้นด้านล่างเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเบรก กราฟมีโอกาสที่จะเบรกลงมาก็ต้องทำไว้นิดนึงนะครับเมื่อวันจันทร์แล้วเรามาเทรด day เนี่ย อ่าก็ว่าทีหนึ่งแท่ง day นะแล้วก็ด้านบนก็มีโอกาสที่จะทะลุไปแล้วหรือว่าอ่ายังไม่ทะลุอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือเป็นช่วงวันหยุดเนี้ยเราดูไม่ออกตัวเนี้ยสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ อ่า เราก็ ติดไว้แบบนี้นะครับก็คือจะได้ คาดการณ์นะครับคาดการณ์คร่าวๆนะไปที่ เอช สี่ นะครับเพื่อนๆไป เอช สี่ เหมือนเดิมนะครับคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมานะครับลงมาจนถึง บริเวณเส้นสีขาวหรือหรือเบรกลงไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่รู้กราฟอยู่ตรงไหนนะที่โค้ชบอกนะครับตรงนี้จะติดไว้นี้ต้องมาดูวันจันทร์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการเทรดที่นี้แล้วก็มีโอกาสที่จะเบรกทะลุขึ้นบนแต่ทิศทางหลักๆเลยเราจะเทรดเป็นขาขึ้นรอย่อตัวลงมานะครับแล้วก็เทรด เทรดขึ้นไป buy ขึ้นไปนั่นเองนะครับในลักษณะของวิธีการเทรดก็จะเทรดที่สั้นกว่าก็เป็นระดับ day trade หรือ H trade ว่ากันที่วันจันทร์นะครับเดี๋ยวโค้ชจะทำโซนค้างไว้แบบนี้นะครับเส้นราคาดูด้านท้ายนะครับ จะเป็นสองชั้นอยู่นะครับก็เป็นลักษณะของแนวรับสองชั้นนะครับแนวรับ ชั้นบนนะครับก็อยู่ที่ ตรง ตรงจุดที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด แปดสี่นะครับจนถึง จนถึง ถึงหนึ่งเจ็ดเก้าห้านะครับบริเวณนี้ ที่เป็นแนวรับอยู่ที่มีโอกาสที่จะลงมาเข้าโซนแล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับลงมาลงมาลงมา sell ลงมานะครับแล้วก็ มีโอกาสดูสัญญาณกลับตัวนะครับกลับตัวก็ sell buy ขึ้นไปนี่คือกรณีที่หนึ่งกับกรณีที่สองก็ลงมาลงมาจนทำเบรกข้างล่างนะครับเบรกข้างล่างไปลักษณะของแท่งเดือนนะครับลงมานะครับแล้วก็จึงจะมีการกลับตัวอีกครั้งหนึ่งที่ไป buy ขึ้นไปก็เป็นลักษณะของแนวรับสองชั้นนะสองชั้นนะครับก็ เพื่อนๆดูแนวรับบริเวณเนี้ยบริเวณโซนเนี่ยสามสิบแปดกับหกสิบนะที่จะมีโอกาสกลับตัว หรือขึ้นไปก่อนแล้วจึงลงมาเป็นลักษณะของอ่า เขาเรียกว่าเป็น อ่า head and shoulder อะไรแบบเนี้ยนะครับก็เป็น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 หัวไหล่นะครับเป็นไหล่แล้วก็ขึ้นไปเป็นหัวแล้วก็กลับมาเป็นไหล่อีกครั้งหนึ่งนะครับขึ้นไปเป็นหัวแล้วก็ลงย่อลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปเป็นไหล่ head and shoulder นะครับก็จะประมาณนั้นเป็นขาขึ้นนะครับในระดับสัปดาห์นะครับในระดับสัปดาห์ตั้งแต่วัน จันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด นะยี่สิบเจ็ดธันวาจนถึงสามสิบหนึ่งนะในช่วงนี้จะเป็นทิศทางขาขึ้นแต่เวลาเทรดต้องรอเขาย่อตัวก่อนเนาะนะครับทำเป็นโซนนี้โซนแนวรับที่มีโอกาสที่จะทะลุลงมาก็ ในโซนยาวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาถึง ลงมาถึงหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกนะมีโอกาสที่กราฟที่ลงมาหนึ่งเจ็ดเจ็ดหกแล้วก็มีโอกาสที่จะทะลุแนวต้านหนึ่งแปดหนึ่งสี่นะครับโค้ชจะทิ้งโซนไว้แบบนี้นะครับแล้วก็วันจันทร์เรามาเริ่มเทรด day กันนะครับเทรด day เราต้องมาดูการปิดแท่ง day อีกทีหนึ่งนะเราบอกตอนตอนนี้โค้ชไม่สามารถจะบอกได้เพราะว่า มันยังไม่ถึงเวลามันเป็นช่วงที่ ที่กราฟเขาหยุดด้วยนะครับต้องดูวันจันทร์อีกทีหนึ่งแล้วก็มาว่าเทรด day แล้วก็รายละเอียดในการเทรดจริงสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะ ดู ระยะการเทรดจริงๆ เป็นเทรดสั้นตั้งแต่ day trade ลงไปนะครับก็เข้าไปที่กลุ่ม เอฟ เอ็กซ์ สิบเอ็ด นะกลุ่ม เอฟ เอ็กซ์ สิบเอ็ด Trader Group เนี่ยนะครับสอนฟรีนะครับสอนฟรีอ่าเพื่อนๆเข้าไปเลยเราจะสอนฟรีแล้วก็แต่มีเงื่อนไขนะมีเงื่อนไขก็คือขอให้ใช้ลิงก์อ่าผ่านลิงก์เข้า ใช้ใช้บริการของโบรกเกอร์นะเดียวกันนะครับโบรกเกอร์ Exness นะครับโค้ชจะอ่าสอนฟรีสำหรับคนที่ใช้บริการของโบรกเกอร์ Exness สำหรับโบรกเกอร์อื่นเนี่ย โค้ชขอสงวนลิขสิทธิ์เพราะว่าอาจจะไปก้าวก่ายอาจไปก้าวก่ายสายงานของของคนละโบรกนะครับนี้ระดับโบรกนะนะครับแต่ว่าสอนนี่ก็คือเป็นกลุ่ม เอฟ เอ็กซ์ สิบเอ็ด เราสอนให้ฟรีอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับที่ต่างโบรกหรือเป็นสมาชิกแล้วก็สามารถศึกษาจากคลิปวิดีโอเป็นแนวทางที่โค้ชจะทำอยู่บ่อยๆนะครับติดตามกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้กดแชร์นะครับกดไลค์ให้นะเป็นกำลังใจเนี่ยเราจะบอกแนวทางคร่าวๆในระดับสัปดาห์นะสำหรับคู่ทองนะครับระดับสั้นเนี่ยต้องเข้าไปที่กลุ่มนะครับก็ติดต่อมานะครับเข้าไปที่กลุ่มโดยเดี๋ยวโค้ชจะวาง วาง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะครับ มีอยู่ ไอ ดี ไลน์ มีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือเป็นของผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยแล้วก็เป็นของโค้ชเอง ส่วนที่จะใช้บริการของลิงก์เนี่ยจะเป็นลิงก์ของ Exness นะ เดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้นะ สามารถที่จะเข้าไปดู ไปดูรายละเอียดของโบรกเกอร์ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ จะวางลิงก์ไว้ให้ตามตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างอยู่อยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปศึกษาก่อนแล้วติดต่อเข้ามา แล้วก็คนมือใหม่ที่ยังไม่เคยสมัครหรือสมัครไม่เป็นในการเปิด เปิดโบรกเนี่ยเพื่อการฝึกนะเพื่อการฝึก หรือว่าจะเทรดจริงอะไรก็แล้วแต่นะเราจะมีผู้ช่วยคอยแนะนำเบื้องต้นในการในการที่ติดตั้งโปรแกรมในการเทรดให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาคร่าวๆในเรื่องของ week trade นะครับ ก็จะได้ประมาณคร่าวๆเนี่ยจะเป็นแนวทางที่เป็นขาขึ้นนะครับ เป็นแนวทางที่ขาขึ้น แล้วก็กราฟจะเป็นลักษณะของ sideway นะครับ มีการย่อตัวขึ้นขึ้นลงในระดับของ แต่ละวันแท่ง day นะครับ ช่วงนี้จะใกล้วันปีใหม่ด้วย ลักษณะเราจะต้องคาดการณ์ในลักษณะที่สั้นนะครับ ระดับของ day ลงไปนะครับ ระดับ week เนี่ยถ้าเรารอแล้วเนี่ย มันอาจจะรอเสียเวลาเปล่าด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะโดนลากออเดอร์ถ้าเกิดการเข้าเร็วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ ถ้าถูกใจนะครับ มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ไว้ในทุกสัปดาห์เราจะมาให้แนวทางในการเทรดทองคำ ยู เอส ดี กันในในด้านของ Forex นะครับ สวัสดีครับ